แต่พอจริงจังพอจริงๆจังๆเข้าเนี่ย ให้25 สตางค์ นะ50 สตางค์นั่นก็โดยอ้างว่า ลองไปนำร่องก่อนดูที่ว่าจะทำได้อย่างที่พูดไหมนั่นก็คือ ไม่ให้มีหนี้ นะครับ วันนี้เรายังทำไม่ได้เลยนะครับจะครบปีแล้ว แต่25 ตังค์อ่ะ เราก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้เป็นกองทุนที่กำลังจะพูดกันวันนี้ ส่วนที่2ก็เอามาบริหารสำนักงาน ส่วนที่3ก็ไป ให้เครือข่ายไปว่ากันเอง นะครับ ตรงนี้ละมั้งที่มันเลย มันมีปัญหา นะครับ เอาจบมาตรง เลือกตั้งครั้งที่2เมื่อครบอีก4ปี นะครับวันนี้การเปลี่ยนแปลงก็เริ่มมีเยอะแล้วนะครับคนที่พี่น้องเราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าเนี่ย เขาก็เปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมดา ครูเราเนี่ยมันก็เหมือนนักการเมืองนักการเมืองถ้าดูแลประชาชนดีดูแลชาวบ้านดีเนี่ยเขาก็เลือกอีก นะ ถ้าเป็นที่ไม่น่าไว้วางใจหรือว่า เขามองดูแล้วเนี่ยไม่ได้มาดูแลพวกเขาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมดา เดี๋ยว4ปีข้างหน้า เราก็ออกมาทบทวนดูซิว่าทำไมเราเขาถึงไม่เลือกเราแล้วก็แก้ตัวใหม่ได้ นะครับมันไม่ได้มีใครเป็นยืนยาวตลอดกาล แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมก็โชคดีหน่อยนะครับการ ผมไม่เคยมายุ่งกับการเลือกตั้งของพวกเราเลย นะครับก็มี2ภาคด้วยกันคือภาคใต้กับภาคอีสานถล่มผมซะเละเลย เป็นในพวก อะไรล่ะ มีอิทธิพล ส่วนใหญ่นะครับ จะหนักไปในทางนี้แหละเข้ามายุ่งเข้ามาอะไรต่ออะไรในลักษณะนี้ทั้งๆที่ผมสาบานเลยว่า ผมไม่เคยยุ่ง เป็นเรื่องของพวกเราเท่านั้นนะครับก็เลือกตั้งจังหวัดการเลือกประเทศการเรื่องอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป นะครับในที่สุดวันนี้เนี่ย เราก็มีเงินที่เป็นกองทุนนะไม่เกี่ยวกับการบริหารไม่เกี่ยวกับเครือข่ายเนี่ย ถามเมื่อเช้านี้20 กว่าล้านแล้วครับ ผมนี่เป็นประธานกองทุน หลักใหญ่ของเราเนี่ยเงินก้อนนี้เนี่ย เราจะเอาไว้ดูแลพี่น้องเราเช่น 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่ผมมองเข้ามานิดหนึ่งเนี่ยปกติจะยกให้พวกเราอยู่แล้วนะไม่อยากมายุ่งเป็นประธานก็จริงนะแต่ไม่อยากมายุ่งนะครับ ก็มีพี่น้องเราหลายคน โดนฟ้องล้มละลาย นะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยมีโอกาสพลาดได้ นะครับครึ่งชีวิตของพวกเราเนี่ย มันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งอะไรเนี่ยมาตลอดนะครับผมว่าถ้าขึ้นเลข5แล้วเนี่ย เราควรจะพบกับความสุขสักทีนะลดละเลิก อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ ก็ช่วยไปหลายรายเพื่อให้ ผมนี่2 อนะ 1ให้อภัย2ให้โอกาส เราก็ช่วยไปให้เขากลับเนื้อกลับตัว นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้ตั้งใจไว้เนี่ยนั่นก็คือ ผมเป็นประธานกองทุน2กองทุนนะกองทุนใหญ่เนี่ยอยู่ในชปคนู่นนี่กองทุนน้อยนะที่20ล้านเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเป็น50สตางค์ในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถ ทำได้ตามที่ออมสินกำหนดไว้เนี่ยนั่นก็คือไม่มีหนี้เสีย ใครมีหนี้เสียก็ มาพูดมาคุยกันแล้วก็มาเอาไอ้กองทุนนี้ไป สิ้นปีก็พวกเราก็ได้มาคนละ1บาทก็มาแก้ไขกัน เราก็จะได้เงิน ทุนของเรามารวมมันพูนเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนจะทำให้พวกเราเนี่ยมั่นคงในที่สุดนะครับ กองทุนใหญ่ วันนี้เนี่ยมีประมาณ1,000 ล้านครับที่ผมเก็บรักษาไว้อย่างดี ไอ้กองทุนตรงนี้เนี่ย ผมว่า ถ้า20ล้านเนี่ยมันไม่พอ จะเอามาช่วยได้ไหม นะ แต่อยากให้พึ่งตนเองก่อน วันนี้ผมในฐานะเลขาธิการเนี่ยไม่ได้เข้ามายุ่งพยายามให้ สำนักงานเนี่ยได้แต่ดูได้แต่มองนะ ให้พวกเราเนี่ยได้ปกครองกันเองโดยพวกท่านก็เลือกตัวแทนของท่านขึ้นมานะบอร์ดสกสคเนี่ยเป็นส่วนน้อยก็บทบาทใหญ่ก็อยู่กับ ธนาคารออมสิน กับเครือข่าย นะเป็นคณะกรรมการกันพวกเราได้แต่ดูห่างๆแล้วก็คิด ทำยังไงจะให้พวกเราเนี่ย มันมั่นคงนะครับ ความเดิมก็ยังอยู่ว่าวันนี้ 48 จะเดินชนกันตายอยู่แล้วในแต่ละจังหวัดนะครับ บางคนอายุ55แล้วกลับมาแต่งตัวซะสวยเลย ลูกถามว่าแม่ไปไหนไปเลี้ยงรุ่น 48 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มาตันไอ้ตรงเก้าเนี่ย เราก็กำลังต่อสู้ ชั่วโมงนี้นะครับว่า 49เนี่ย มาทำที่สำนักงานได้ไหมแต่ละเขตแต่ละเขตอย่าไปตรงนู้นเลยมันยากเย็นนะพวกเราก็จะได้ไปกันนะเราต้องออกมาสู้ตัวนี้ ผมก็มีหน้าที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เงินเพิ่มขึ้น ท่านก็ลดละเลิกนะลูกเต้าก็เริ่มที่จะทำงานได้กันหมดแล้วก็ใช้หนี้ใช้สินเขาเหลือส่วนหนึ่ง นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้นะใครจะเป็นจะตายมั่งหรือเปล่า ในตอนนี้ นั่นคือการถูกยึดทรัพย์การถูกล้มละลายการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจบเลยนะครึ่งชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะไปพลาดพลั้งเผลอเล่นการพนัน หรือไป หลงน้องหนูมันเข้ามันหลอกเอาหมดเลย นะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาจนขั้นล้มละลายนะเราก็ต้องให้อภัยกัน นะแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้พอมีกองทุนหมดทุกคนก็ ไม่ส่งไม่อะไรกันเลยเนี่ยอย่างนี้ตายเลยนะ ผมก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมีวินัย แล้วก็ จะได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ รายละเอียดเดี๋ยว วิทยากรก็จะคงมาพูดในเรื่องกองทุนความเสี่ยงแต่ผมจำได้ว่ามี20กว่าล้านนะครับ วันนี้ สิ่งที่ผมเป็นห่วง เป็นธรรมดาของการเลือกตั้งผู้แทนครูนะพวกเราเหนือกว่านักการเมืองอีกนะ นักการเมืองเนี่ยเอาโมเดลไปจากเราทั้งนั้นแหละ เราเลือกมาตั้งแต่กบอ.กบจ. 30 ปีที่แล้วนู่นน่ะ การเมืองเพิ่งจะมาเริ่มเลือกตั้งมาอะไรต่ออะไรกันเนี่ยใช้วิชาของพวกเราทั้งนั้น ก็มีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่ผมห่วงในวันนี้เนี่ย ไปคิด พอสอบตกแล้วก็ไปคิด เช่น ไม่อยากจะอยู่แล้วกับสกสค อ้าวคุณไม่อยากจะอยู่มันยังไงนี่มันเป็นกฎหมายเขาให้มาอยู่นะ อยากจะไปตั้งบริษัทไปทำนู่นทำนี่อะไรเนี่ย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนั่นก็คือมันเพิ่ม เงินให้กับ สมาชิกบอกสมาชิกเขาหน่อยนะไม่ใช่คิดกันเฉพาะ พวกเรา กลุ่มหนึ่งหรือว่าอะไรแล้วก็ไปทำอะไร เมื่อใหม่ๆเนี่ยนะ มันมีเขาเรียกว่า สหกรณ์อะไรก็ไม่รู้นะ สหกรณ์หนึ่งแล้วก็ให้พวกเรากู้ พวกเราก็กู้กันแหลกเลยนะร้อยละ15ร้อยละอะไรต่ออะไรเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยสกสคก็ต้องกลับเข้าไปแก้ไข ไปเอาเงินมาจากประเทศญี่ปุ่นนู่นนะเรื่องพวกนี้นี่มันมักจะเกิดที่ภาคอีสานนู่นนะ แล้วก็มาล่าสุดเนี่ย สหกรณ์เห็นบอกว่าเดือนมีนาเนี่ย สหกรณ์ประมาณเกือบ10แห่งของประเทศไทยเราเนี่ยนะก็มาเจอไอ้แชร์ลอตเตอรี่เข้า ผมอยู่เฉยๆเขายังหาว่าเป็นหัวเรือใหญ่เป็นไอ้โม่ง ที่อยู่เรื่องแชร์ลอตเตอรี่นะทั้งๆที่ผมรังเกียจแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยไอ้ตรงเนี้ยนะซึ่ง ถามจากที่ DSI เขามาสอบพวก ครูเราเนี่ยก็ ใกล้ละนะประมาณสิ้นเดือนมีนานี่เห็นบอกว่าจะ เขารวมเป็นคดีเดียวเลยนะ รอดยากสรุปแล้วรอดยากนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ ของพวกเราอยู่กันดีๆ มีความสุขไม่ต้องอะไรเลยบริหารง่ายมากเลยแต่คิดการใหญ่ วันนี้ จะให้เหมือนสกสคมั่งสกสคให้กู้3ล้านก็กู้3ล้านบางคนไป5ล้านแล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไร วันนี้สกสคก็เป็นทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมมีโครงการพัฒนาชีวิตครู แล้วก็มามีโครงการชปกซึ่งฝ่าจะได้มาแต่ละอย่างจน เจ้าของเงินเขาค่อนข้างมั่นใจเนี่ยเป็นเรื่องยากนะ